มามามาเดี๋ยวจะด่ากลับ
สุขสันต์วันเกิดไอ้เหี้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงไอ้หน้าเหี้ย
นี่สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านลุงโทนี่นะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาลองกินหมูหัน ร้านลุงโทนี่ว่าจะอร่อยแค่ไหนครับ เอาข้าวเหนียวครับ อันนี้อะไร
เป็ด
ลาบเป็ด
นี่ไส้ย่างนี่
ไส้ย่าง อันนี้ของเรานะ ดูดิหนังจะกรอบจริงเปล่าครับนี่ เจาะน้ำจิ้มไป ว้า เป็นไงครับ
อืมใช้ได้ท่านผู้ชม
ใช่ไหมท่านผู้ชม
กรอบนุ่มจริงๆท่านผู้ชม
อันนี้จิ้มแบบ original นะครับ original ก็ได้อยู่นะ อืม กรอบ เนี่ยวันเกิดพี่เขาว่าลุง เอาแบบอันหนักๆอ่ะเอาแบบหนัก
สุขสันต์วันเกิดไอ้เหี้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย Happy birthday ไอ้หน้าเหี้ย
ขอบคุณครับลุงโอ้กับข้าวอร่อยมากหน้าหี
มามามาเดี๋ยวจะด่ากลับ
แค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาว Leo อาร์ เอ สระยิบระยับดูเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ไปรอบไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอ
สุขภาพแข็งแรงไอ้หน้าหี